จึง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 เฮ้ยปาไปเร็วเดี๋ยวพี่จะไปขุดแร่จะไปขุดนี่กันเราจะไปขุดถ้ำเห็นไหมแร่ข้างหน้าเต็มเลยปาไปเร็วตามมาเฮ้ย
โอเค
ปาข้างหน้ามีวัวแล้วก็มีอะไรด้วยมีป้ายด้วยนะอ่านว่าอะไรเนี่ยถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้สึนามิทองคำจะทำลายล้างโลกใบนี้โอ้ปลาสึนามิทองคำจะมันมันจะเป็นยังไงวะเนาะเฮ้ยปลาเฮ้ย
ก็อ่า
อ่า
โอ้โห
สึนามิทอง
โอ้
อ่า
เซนครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซโคนแค่คงแล้วก็ปาราฟาเกนี่เองนะครับก็อยู่ในเกมของไม่เป็นไรก็ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดเพื่อหนีจากสึนามิที่มีชื่อว่าสึนามิทองคำนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เกี่ยวคนละบล็อกบล็อกทองเลยเฮ้ยนะครับ
ผมจำผิด
นะครับวันนี้เราก็จะมาหนีสึนามิทองคำนะครับผมทุกคนครับเราจะมาแข่งสร้างบ้านทองเพื่อหนีสึนามิทองนี่นะครับผมเอาชีวิตรอดด้วยนะครับประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็อย่าลืมเชียร์นะครับว่าเชียร์บ้านใครนะครับระหว่างลาเฟลพี่ใครเชียร์พี่แซมพิมพ์หนึ่งนะครับใครเชียร์พี่ปาพิมพ์สองใครเชียร์พี่เคียวยะพิมพ์สามแล้วกันนะครับเฮ้ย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 สร้างกล่องโกงโกงโกงเดี๋ยวเร็วสร้างกล่องสร้างกล่องโกงโกงโกง
ครับผม กองกอง กองกอง กองกอง
นะครับ โอเคมาทุกคนเรามีเวลาทั้งหมดประมาณสักสิบกว่านาทีสิบห้านาทีได้ครับในการสร้างนะทุกคนโอเคพร้อมไหมทุกคนสร้างเลยครับโอเคทุกคนครับก็แต่ละคนอาจจะแข่งสร้างบ้านแต่ละคนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าเชียร์บ้านใครนะครับทุกคนครับอย่าลืมให้คะแนนแต่ละบ้านด้วยนะครับทุกคนโอเคมาบ้านผมนะครับจะทำการเป็นแบบอารมณ์แบบบ้านทองครับก็แบบบ้านรวยนิดนึงนะครับทุกคนนะครับก็แบบบ้านทองคำนะครับทุกคนโอเคจะแรกเลยนะบ้านผมนะมันก็จะแบบรวยนิดนึงนะครับทุกคนก็จะแบบมีสระว่ายน้ำทองคำอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้อันนะหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวผมทำแบบสระน้ำทองคำก่อน
บ้านแล้วบ้านผมก็
ใช้มะกรูดเหลือเกินนะ
บ้านผมก็จะมีแบบบล็อกทองอย่างเดียว
บล็อกทองอย่างเดียวเออเดี๋ยวจะแบบว่าเดี๋ยวโจทย์เราวันนี้ก็ต้องทำบ้านทองไม่ใช่แหละถูกไหมเนี่ยใช่ไหมเออใช่ถูกต้องครับทุกคนโอเคนะ
อ่าขิงกันใหญ่ขิงกันใหญ่ ต้องบ้านทองอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับแต่นี่เรากำลังทำสระว่ายน้ำทุกคนครับอย่างแรกเลยทำสระว่ายน้ำหน้าบ้านก่อนละกันนะครับสไตล์ของพี่แซมนะครับก็คือว่าผมจะทำสไตล์เดิมในการแบบว่าทำเขาเรียกไงดีทำเป็นอ่าบ้านสไตล์แบบ murder ครับทุกคนเอาเสียงให้ถูกนะ murder นะครับเอาเสียงนี้เดี๋ยว
เมอร์เดอร์เมอร์เดอร์
murder นั่นเดี๋ยว murder นั่นมันนั่นมันอ่ะนั่นมันไอ้ฆาตกรไม่ใช่ครับทุกคนไม่ใช่ฆาตกรนะทุกคนนะอย่าลืมเชียร์นะครับว่าเชียร์บ้านใครนะครับผมก็บ้านพี่ปาเนี่ยไม่ต้องเชียร์ก็ได้นะครับเพราะบ้านปาเขาก็เขาเสือเราอ่ะแค่เนาะเขาโกงเนาะเขาสร้างเก่งกว่าเราอ่ะ
ฆาตกร ใช่ใช่ใช่ครั้งก่อนครั้งก่อนใช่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 
เออค่าของบ้านโอ้โหสร้างอย่างนานรู้ไหมทำไมครับบ้านมันเทิมมันเริ่มเทิม
เริ่มเริ่มเติม
เออมันลากโคตรใหญ่เลยทุกคนใหญ่กว่าหน้าเขาใหญ่อ่ะ
จริงฮะ
ฮะฮะฮะโอเคไม่เกี่ยวนะครับทุกคนโอเคมาสร้างบ้านต่อนะครับทุกคนโอเคเนี่ยครับผมจะทำการออกแบบนะเราเราเราจะมีทางขึ้นทั้งหมดสองทางนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะใหญ่และยาวมากเลยนะครับไปถึงบ้านนะครับทุกคนโอเคมา
อ๋อ
นี่แต่บันไดเราเนี่ยทำเป็นบล็อกทองเป็นบล็อกเขาเรียกบล็อกอะไรนะบล็อกทองที่เป็นโกออนะทุกคนครับบล็อกประมาณนี้นะโอเคประมาณนี้ครับบอกเลยว่าเคียวยะนะครับมาอัดกับผมบ่อยๆนะเคียวยะนะอัดคลิปผมบ่อยๆเขาจะจะจะปลดล็อก skill สร้างบ้านทองคำ
ได้เลยเดี๋ยวผมแบบจะปลดล็อกให้ดู
เออปลดล็อกแบบสร้างบ้านเก่งขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวหลายคนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับใครหลายคนที่ต้องการ mod แบบว่าต้องการ mod ที่ผมกำลังอัดอยู่แบบว่าพี่เขามี mod อะไรบ้างนะเดี๋ยวผมรอผมแบบรีวิวทีแล้วกันนะครับนะฮะรอก่อนนะครับทุกคนนะไม่ไม่นานแล้วครับผมนะฮะโอเคก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดไลค์ทั้งสองช่องเลยครับช่องเคียวยะแล้วก็ช่องพี่แซมนะครับผมสองคนสองคนพอนะผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ
ฮะ เอ้ยช่องน้องอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เอ้ย
แล้วไม่ไม่มาอ่านแล้ว
มาอ๋อหยอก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 
แล้ว
มุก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 
หยอกหยอกมุกมุกมุกใช่ใช่ใช่หมายถึงว่าอย่าลืมกดติดตามช่องพี่ปาช่องคียะใต้คลิปด้วยกันนะครับผมนะก็สองคนก็ทำช่องหมดเลยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามใต้คลิปแล้วกันนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคนนะเออกดติดตามด้วยนะครับทั้งสองช่องเขาทำคลิปทำแบบคลิปโคตรสนุกนะครับแต่ว่าไม่เท่าไซโคนะเออไม่เท่าสนุกมากเลยนะแต่ไม่เท่าไซโคนะ
ไป
เอาแล้วจะ
อะไรอย่างงี้นะ
เรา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 ร่วมมือกันดีกว่า
ฝากเพื่ออะไรนะ แสดง
เอาเหรอเอาเหรอ
ร่วมมือดีกว่า
เออคุณยามาดิ
ไอ้ก็ฝากไงเอ้ยเจ้าแก่มันทำอะไรกับฉันเนี่ยฮะเจ้าแก่ในโลกเวทมนต์ไหมเนี่ยเจ้าแก่ในโลกเวทมนต์มาผมว่า
ใครอ่ะผมไม่มีใครคนทำแสดง
เออใครเป็นแสดงว่าอย่ารู้นะปารู้เปล่าเจ้าแก่ใครแสดงผมว่าพี่น่าเป็นคนหน้าตาไม่ดีป่ะให้เดานะใช่ไหม
หน้าตามีแหละ
เออหน้าตาไม่ดีเฮ้ยปาทำไมบ้านของปามันดูแบบฮะมันดูแบบเท่ยังไงฮะฮะเท่เหรอเท่เหรอปาเท่เหรอเท่เหรอ
ฮะ ทำลายได้ทำเลย
เอ้ย
เท่เหรอ
ค่ะ
เท่เหรอเท่เหรอ
ค่ะ
เอาธนูยิงแม่ง
ต้องโกงแน่
เฮ้ยเอาธนูยิงเอาเอาธนูยิงปาเร็ว
ได้ได้ได้
เอ้ย
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ผมเพิ่งไปโบยดิดมาผมอะไร
เอ้ยเออว่ะแกเวอร์ดิตเวอร์ดิตคือการใช้คำสั่งทุกคนครับโอเคมากตอนนี้ผมรู้สึกเริ่มทำแบบว่าโอเคเราทำแบบว่าเป็นแบบบนนี้ผมจะทำเป็นบ้านนะทุกคนนะโอเคตอนนี้เราสร้างแบบระดับบ้านก่อนทุกคนระดับบ้านคืออะไรครับทุกคนระดับบ้านคือความสูงนะครับความสูงของบ้านนี่คือสักหนึ่งล้านบล็อกแล้วกันทุกคนนั่นจะโอเคหยอกเล่นน้ำนั้นใหญ่ไป
กำลังซื้อมาหลังคาดีเลย
เดี๋ยวเซิร์ฟมันจะค้างใช่ถ้าใช้เวอร์ดิตกันบ้านเซิร์ฟมันจะค้างโอเคประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็ผมจะปิดเป็นประมาณนี้แล้วกันปิดแล้วกันเพราะว่าผมกลัวซอมบี้มันเกิดใต้ใต้ล่างแล้วนะครับแล้วก็ดูกันว่าบ้านใครเนี่ยจะเป็นบ้านหลังที่โดนสึนามิทำลายนะครับคราวก่อนก็จะมีคนหัวเกียร์นะครับทุบกระจกไม่รู้ใครเหมือนกันนะครับทุกคนนะกลับดูได้นะครับจากไอคลิปสึนามิเพชรนะครับใครวะเฮ้ยเอาเปล่าปลาเปล่าปลาดิ
เรียน แซม
มาปลาเกียร์นะได้ข่าวปลาเกียร์นะฮะเฮ้ยพี่ปลาสร้างอะไรลานจอดรถเหรอดูอะไรพี่ปลาครับเรา
มันมีมัน
เอ้ยอย่ารู้มากอะเราอะ
มีสลับไหม
อะไรนะ slab บอกมันไม่มีอะครับทุกคนมันไม่มีครับคุณยะแต่มันมีบล็อกที่สามารถทำเป็น slab ได้มันต้อง edit เอาอะแต่ผมแต่ผมไม่บอกแล้วกันเพราะเพราะว่ามันขี้เกียจนะผมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะอย่าว่าเดี๋ยวคุณเลย
มันอ่ะ
โอเคเราสามารถทำประตูทองได้ทุกคนครับนี่ครับเรามีประตูใช่ไหมทุกคนวางไปนี่เราทำประตูทองคำเดี๋ยวนะประตูมันใกล้ไปประมาณนี้นี่ทุกคนครับประตูทองคำเป็นบล็อกบล็อกบล็อกโกแล้วกันเฮ้ยครับคุณแม่สองกับผมเห็นหน้าบินดูเมื่อกี้น่ะ
กำลังนั่งดูอยู่คุณใช้ดังมาก
เอ้ยมาดูครับโกงก็สามารถใช้บล็อกคอสสีขาวได้นะแต่ผมจะไม่ใช้นะครับเพราะว่าเพราะผมผมผมเกลียดใช้นะ
เอ้ ยบริหารพื้นที่ทำบ้านไม่ดีเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่มาครับบริหารบ้าน
ไม่ใช้เองงั้นคุณไม่ใช่
เขาอะมันยากอ่ะ
กัน
อะไรนะฮะ
สร้าง
ใช้ละกัน
ใช้ไปเลยโอ้โหพี่ปาเขาใช้เนี่ยพี่ปาเขาใช้ใช่ไหมบล็อกบล็อกเวดิชบอกแล้วผมไม่ใช้นะเพราะว่าผมผมเก่งนะครับไม่ต้องเป็นต้องใช้ก็ได้นะฮะปกติมันใช้ก็จะสวยนะจริงอ่ะไม่ใช้ก็ก็ดีไปแบบโอเคผมจะทำทั้งหมดสองชั้นนะครับชั้นแรกผมจะทำเป็นบล็อกทองธรรมดานะครับแต่ชั้นที่สองเนี่ยผมจะทำเป็นบล็อกทองที่มันใช้แบบบล็อกที่มันอยู่ในถ้ำอ่ะทุกคน
ใช่ใช้
get ไหมน่าจะ get กันแหละนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเฮ้ยไม่
ไม่เก็ตไม่เก็ต
get เลยไอ้คน get ไอ้ get get
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บุรีบุรี
บุรีบุรีบุรีก็คนที่ get ก็จะเป็นชื่อแม่ขยะนะครับทุกคนสามารถรอได้นะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
เอ้ย
ใช่ชื่อผม
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่ผมที่มีบนหัวนะ
ไว้
ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้าแล้วได้รับการรักษา โอเคทุกคนครับมาสร้างต่อเดี๋ยวทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นสไตล์แบบออม modern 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 เป็นหมานะฮะน้ำมันอะไรฮะ
พุดเดิ้ล
น้ำมันอะไรน้ำพุดเดิ้ลนะครับบอกเลยว่ามุกนี้น่ะมุกนี้จริงๆเล่นยังไงก็ไม่เบื่อนะครับเพราะว่ามันเล่นได้ตลอดอะเนาะไม่รู้เล่นไปเพื่ออะไรนะฮะบางทีเล่นไปก็สงสารคนดูนะครับที่มารับฟังมุกโง่ๆนะครับของเอ่อของพวกเรานะครับของไว้นะคนดูครับโอ้ครับทุกท่านอยากถามจะถามคนดูนะครับว่าเอ่อทุกคนครับทุกคนเปิดเทอมกันวันไหนครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับสำหรับผมว่าหลายคนที่ผมไปฟังข่าวมานะส่วนใหญ่ช่วงนี้จะค่อนข้างจะเรียนอะไรนะออนไลน์ใช่ไหมอ่าช่วงนี้จะเรียนออนไลน์กันเยอะมากเลยนะครับ
นั่นมันพุดเดิ้ลไง ใช่ เรียนออนไลน์อย่างเดียว
ใช่เรียนออนไลน์กันทุกคนก็อย่าลืมไปเรียนออนไลน์นะครับเรียนไปดูช่องไซโคนก็ได้นะครับหยอกเล่นนะอย่าไปหาทำมานะทุกคนนะเออมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเรา
ชวนอาจารย์มาดูด้วย
เราเรียนหนังสือเราเรียนหนังสือนะครับผมทุกคนเคยทุกคนเคยโดนใช้คำนี้ไหมครับเวลาเราไปทำการบ้านที่โรงเรียนใช่ไหมมีใครเคยทำการบ้านที่โรงเรียนไหมผมเคยคนเคยหนึ่งนะคนคนหนึ่งอ่ะคนไม่ถึงผมคนคนหนึ่งเออคือทำไอ้นี่ผมจะโดนคุณครูเนี่ยผมเคยโดนคุณครูจับได้นะว่าทำการบ้านที่โรงเรียนคุณครูจะบอกว่านักเรียนการบ้านอะนะมันก็ไปทำที่ทำที่บ้านสิไปทำที่โรงเรียนทำไมใช่ไหม
อืม
แล้วผมจะสวนกลับว่าคุณครูครับโรงเรียนมันมีไว้เรียนที่โรงเรียนครับจะเรียนที่บ้านทำไมอะ โอเคไหมก็เราเรียนออนไลน์ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมเราก็บอกว่าคุณครูครับเราเรียนออนไลน์ที่เราเราเรียนออนไลน์ทำไมฮะเพราะว่าการเรียนมันไม่มันไม่เรียนที่โรงเรียนนะไม่ใช่ไว้เรียนที่บ้านไงเชื่อไหมแต่ว่าโดนโดนโดนแต่ว่าโดนโดนโดนผู้ปกครองที่เป็นอ่าสมมติแบบมีผู้ปกครองที่เป็นคุณครูเขาก็น่าด่าผมว่าเลิกดูช่องนี้ซะลูกนะเลิกดูช่องนี้นะอันนี้อันนี้มันชั่วอย่าไปดูช่องมันลูกอย่าไปดูดูอย่าไปดูช่องมันนะลูกไอ้ช่องนี้มันส่งเสริมไม่ดีนะอย่าไปดูช่องมันครับอะไรอย่างเงี้ยนะเออความจริงผมไม่ใช่นะผมแค่หยอกเล่นเฉยมันเป็นมุกเป็นมุกเออเป็นมุกนะเอาไว้ฮานะครับผมคำกิ้งลิงกับหมานะฮะเฮ้ยเฮ้ย
Genius
เฮ้ยผู้ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นบ้า <laughs> ได้การรักษาอะไรวะเนี่ยแต่อย่างโอเคตอนนี้ผมเริ่มทำการปูแล้วทุกคนนะปูพื้นนะประมาณนี้เชิบ
ไปถึงปูอยู่ในทะเล
ปูอยู่ทะเล
ปูทะเลเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันมุกเฮ้ยนานี่
เฮ้ย <laughs>
นานี่นานี่นี่แปลว่าอะไรทุกคนนานี่นานี่จะแปลว่าอ่าอะไรนะฮะแบบอารมณ์เหมือนสงสัยทุกคนนะเป็นภาษาของเกาหลีใช่ไหมหรือญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเออนะครับพูดหยอกหยอกเล่นเฮ้ยคนที่พี่รู้อยู่แล้วปาพี่แค่หยอกเล่นน้องไปงั้นแหละนะ
เอ๊ะ
นะฮะโอเคตอนนี้ผมเริ่มทำการผมเริ่มทำการอ่าวางตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะทำเป็นเป็นแบบระเบียงบ้านนะครับทุกคนนะเราต้องมีระเบียงบ้านด้วยนะครับผมนะประมาณนี้โอเคเรานี่เราช่วยทำแบบเจอเดี๋ยวบ้านใช่ไหมเฮ้ยชนะก็เริ่มทำแล้วว่ะเฮ้ยบ้านปลาก็เริ่มทำ
หน้าหมูหน้าเบี้ยว
นะ
นะเริ่มทำแบบแต่แต่แต่คนเฮ้ยทุกคนเริ่มทำบ้านแต่ละคนแล้วทุกคนครับก็อย่าลืมเชียร์นะครับเชียร์บ้านใครนะคนนะเอออย่าลืมเชียร์นะครับผมนะเออเฮ้ยเอาคำถามมาถามคนดูอย่าทุกคนครับคนดูครับคนดูคิดว่าบ้านใครนะฮะจะใช้บล็อกทองมากสุดอย่าลืมคอมเมนต์นะครับทุกคนเดี๋ยวรอจบคลิปนะฮะ
เอ้ ยแซม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
แบบนี้อ่ะ
บล็อกทองมากสุดไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงคะแนน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยน้องพอแล้ว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับคะแนนแค่ถามว่าบล็อกไทยใครจะใช้บล็อกทองคุ้มที่สุดหรือว่าใหญ่ที่สุดอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เอา ไอเจมนะ
แต่ถือว่าบ้านพี่นะโคตรใหญ่แล้วทุกคนใหญ่ใหญ่กากาเล่มากเลยทุกคนโอเคเราทำทั้งหมดระเบียงสองหมดสองชั้นทุกคนอันนี้ชั้นแรกระเบียงชั้นแรกเราปิดระเบียงชั้นแรกไปเชิบเชิบเชิบ
แซมกะจะตัด
ระเบียงชั้นสอง
ออกใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ตัดศัตรูออกพี่แค่ถามคนดูว่าคนดูคิดว่าใครเนี่ยใช้บล็อกทองแบบเยอะที่สุดในในสามคนพวกเราไงอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ผม แล้วว่าผมรวย
เออผู้ชายคนนี้ก็เป็นบ้า โอเคทุกคนประมาณนี้โอ้ยบ้านผมก็ใหญ่เหมือนกันนะทุกคนใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะใช่ครับบ้านครับโอเคครับคุณคิดอะไรอ่ะ
บ้าน ใจใจใจ
พอใจใหญ่นะเออใช่ครับผมใจผมว่าแบบว่าผมเป็นคนใจใหญ่นะผมรักแบบรักรักรักการรักการให้นะผมว่าการให้นะมันมันดีกว่าการที่เราได้มาทุกคนอะไรประมาณนั้นทุกคนอะไรวะเนี่ยงงเหมือนกันโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างบ้านสักครู่นะทุกคนนะโอเคครับทุกคนมาตอนนี้บ้านผมก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคนเฮ้ยบ้านพี่ปาเขามีเขาด้วยนะเขาบนหัวดูดิ
จะร้องไห้ เฮ้ย
โคตรโกงเลยไอ้ทำมันเหรอหยอกหยอกหยอกนี่ครับคุณเข้าชั้นแรกนะครับผมคิดว่าจะเป็นห้องรับแขกนะครับผสมกับห้องครัวเล็กน้อยนะครับประมาณนี้เนาะตรงนี้จะเป็นห้องครัวฝั่งนี้ก็จะเป็นที่กินข้าวอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราทำการทำห้องนอนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเฮ้ยตรงนี้มันโล่งไปได้ไงอะทุกคนมันมันจะโล่งไปไม่ได้เฮ้ยฝนตกปิดฝนก่อน เชื้อปิดฝนเรียบร้อยโอเคปิดฝนเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคมาตรงนี้มันโล่งไปเราทำการแบบใส่เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ไปแล้วกันนะครับเพื่อให้มันไม่โล่งเกินไปนะผมทำมาประมาณตรงนี้แล้วกันแล้วก็เชิบเชิบเชิบประมาณนี้อ่าเชิบเชิบเชิบอ่าเชิบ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 ประมาณนี้โอเคเราใส่ตรงนี้ก่อนกระจกไปครับทุกคนเชิบเรียบร้อยครับทุกคนต่อไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะครับเตียงนอนเราไปไว้ตรงนี้แล้วกันทุกคนเฮ้ยเตียงนอนเหลืองๆนี่ผมชอบจริงเลยนะใช่แล้วนะผมกำลังตกแต่งยังไงล่ะเฮ้ย
ฝนตก เฮ้ยคุณตกแต่งกันแล้วเหรอ ของผมยังไม่เสร็จเลย
เฟอร์นิเจอร์นี่เหลืองๆเหมือนฟันคุณเคียมาเลยกันเนี่ยเคียนะปะเนาะ
เอ้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับทุกคนใครคิดว่าเห็นอย่าลืมกดไลค์นะครับโอเค มอสเฟอร์นิเจอร์เรามีอะไรครับมอสเฟอร์นิเจอร์เรามีเกี่ยวกับอะไร
บูบูลีฟันเหลือง
yellow ไหมทุกคนหาก่อนครับว่า yellow นี่ไงมีแบบพวกกงเก้าอี้นะครับเราจะเอาที่นี่เป็นสีเหลืองให้หมดเลยฮ่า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 นะครับเอาโคมไฟมาเอาเก้าอี้มาเอาที่นั่งมาทุกอย่างมันเป็นสีเหลืองหมดคอมเดี๋ยวค่อยเอาครับทุกคนเอากีตาร์ไปด้วยอันนี้เอาไปหมดเลยครับทุกคนโซฟาด้วยครับโคมไฟเอาไปหมดเลยครับทุกคนนี่ครับทุกอย่างต้องเป็นสีเหลือง table ล่ะ table มีสีเหลืองไหม table ไม่มีสีเหลืองเราจะเป็นสีขาวละกันนะเอาเป็นบล็อกไม้แล้วกันบล็อกไม้นี่ก็สีเหลืองทุกคนครับนี่ทุกอย่างต้องเป็นสีเหลืองฮ่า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 นี่ครับทุกคนวางโคมไฟไปโคมไฟไม่เอาต้องเอาเอาไฟโคมไฟนี่ดีกว่านี่ครับทุกคนโคมไฟวางนี้ทุกคนครับเฮ้ยเลท่ออ่ะแล้วก็ตรงนี้มันจะมีอะไรให้วางไหมข้างบนชั้นนอนของผมก็จะแบบมีแบบเครื่องดนตรีส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบเป็นกองทุกคนครับประมาณนี้อ่านี่ครับเรามีเป็นกองนะทุกคนนะแล้วก็จะมีเป็นโซฟาเอาไว้นั่งดูนั่งเล่นได้ไหมอ่าตรงนี้เป็นระเบียงใช่ไหมทุกคนอืมเราวางโซฟาตรงนี้จะเป็นอะไรไหมเฮ้ยได้ใจว่ะสวยงามว่ะเฮ้ยสวยงามชุดประมาณนี้อ่ะทุกคนประมาณนี้ครับอันนี้เป็นโซฟาไว้แบบดูกินลมชมวิวอะไรก็ว่าไปนะทุกคนนี่ครับมีแบบที่นั่งเล่นนะฮะอะไรประมาณนี้ทุกคนโอ้โหบ้านผมนี่ก็หลีเหมือนกันนะรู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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะน่ะ
รูเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนครับนี่ครับผมแล้วก็ใส่นี่ไปชึบเอ้ยไม่เอาเอาเอาเดี๋ยวบอกทุกคนครับประมาณนี้ครับทุกคนเฮ้ยสวยเหมือนกันนะฮะเนี่ยแล้วก็แบบว่าใส่เก้าอี้ไปนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็แบบมีโคมไฟตรงนี้เดี๋ยวเอาโคมไฟประมาณนี้อ่านิดนึงแล้วกันทุกคนเฮ้ยอะไรวะบ้านยังหรูเลยว่ะทุกคนครับนี่ใช้แค่ชั้นเดียวนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วต่อไปนะครับเรามีอะไรอีกมีเก้าอี้นี้เอาเก้าอี้นี้วางไว้ตรงไหนตรงนี้แล้วกันได้ไหมวางไว้ตรงนี้ทุกคนครับอารมณ์เหมือนแบบที่นั่งชมวิวแล้วก็ว่าไปว่าไปนะครับทุกคนต่อไปนะครับเราต้องมี table นะครับโต๊ะส่วนตัวเรานิดนึงนะทุกคนนะหาก่อนนี่คืออะไรอ่ะ
รู้สึกว่าวันนี้ยอมแพ้แล้วนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ปาเขายอมแพ้เหรอเฮ้ยไม่ไม่ครับพี่ปาไม่เฮ้ยครับยอมครับผมโอ้โหนี่ผมภาษาเต็มที่นะฮะกับการใช้งานกับการทำงานใช่ทุกคนห้ามยอมแพ้กันไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้นะครับทุกคนต่อไปเราต้องมีคอมพิวเตอร์ทุกคนคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อยู่ไหนใช่เราต้องมีคอมพิวเตอร์นี่ครับคนคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับวางไปแล้วก็มีเป็นอ่า
ยอมผมยอม ผมยอมผมยอม คอมพิว
พี ซี พี ซี พี ซี ต้อง yellow เหมือนกันนะทุกคน yellow yellow นี่ yellow yellow ใส่ไปครับทุกคนนี่ครับทุกคนใส่ไปแบบนี้แล้วก็จะมีที่ว่างอีกครับผมใส่โน้ตบุ๊กไปนี่ครับมีโน้ตบุ๊กด้วยครับก็แบบว่าอยากจะมั่วครับแล้วก็ปักไฟนิดนึงแล้วกันนะไฟเราเอาเป็นอ่าไฟไฟไฟ แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี ตรงนี้เอาไปชิ้นหนึ่งชึบตรงนี้เฮ้ยปาไปดูอะไรกันเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรเฮ้ยวัยรุ่นมาดูวัยรุ่นแอบดูวัยรุ่น
ไม่ได้ดูอะไรเลย
แอบดูมันแอบดู
วัยรุ่นแอบดูวัยรุ่น
แอบดู
ไม่ได้ดูอะไร
วัยรุ่นแอบส่องนะวัยรุ่นนะเออวัยรุ่นนะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้วัยรุ่นแอบส่องนะเรานะ
แล้วว่าบ้านหลังนี้มันสวยไหมอ่ะ
สวยปาเขาแอบทุบกระจกผมเหรอวะด่วน
ไม่ไม่ไม่
นั่นสิ
ไม่นี่หว่าโอเคนึกว่าแอบทุบกระจกโอเคแล้วไปนะฮะโอเคครับประมาณนี้อันนี้ห้องนอนผมก็มาเนี้ยทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำห้องห้องรับแขกกันห้องรับแขกก็เหมือนเดิมนะผมนะเราจะมีโซฟาด้วยโซฟาสีเหลืองแน่นอนครับผมฟ้าเหลืองเหมือนคิวยะเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อไปก็มีทีวีนะทุกคนทีวีผมชอบอันนี้มากผมใช้บ่อยมากเลยทุกคนจึ๊บ
ไม่ไม่
ไหนทีวี
นี่ใช่ครับใช่ทีวีอะไรเนี่ยคุยเอาได้คนเป็นบ้าอะไรคุยกัน เฮ้ยเราต้องนั่งออกจากทีวีหน่อยสายตาเสียทุกคนก็อย่าลืมนะครับนั่งเออเวลานั่งเวลานั่งดูทีวีหรือว่านั่งดูโทรทัศน์หรือว่านั่งดูโทรศัพท์นะก็ออกห่างจากจอนิดนึงนะครับเดี๋ยวสายตาทุกคนจะเสียนะครับนะฮะโอเคต่อไปเราต้องวางขึ้นครับชึบเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีแบบว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเกี่ยวกับพวกไมโครวงคอมเวฟชึบไมโครวงว่ะแล้วก็มีวางน้ำไปใส่อย่างงี้ชึบเรียบร้อยประมาณนี้ครับทุกคนอันนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวเดี๋ยวเราต้องมีที่นั่งด้วยครับเดี๋ยวเราปวดก้นนะฮะจิกตูดโอเคนั่งไปครับเวลาทำอาหารก็นั่งไปนั่งไปเรียบร้อยตรงนี้จะเป็นห้องแบบเป็นที่กินอาหารละกันนะครับเป็นต้นไม้ละกันผมชอบต้นไม้เดี๋ยวมันมันสวยนะต้นไม้เพราะว่ามันเข้าทุกอย่างเลยนะเอาจริงเลยวางไว้ตรงอ่าประมาณวางนี่เอาตรงนี้ก็ได้นะนี่ครับตู้กินข้าวอะไรว่าไปตรงนี้เนาะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีหนังสือด้วยครับหนังสือตรงไหนครับตรงนี้ละกันนะครับหลังโซฟาละกันนะไปที่กันนิดนึงอะไรเงี้ยนะโอเคเดี๋ยวทุกคนจะถามพี่ครับแล้วห้องน้ำเหรอครับห้องน้ำทำใต้ดินครับทุกคนไม่ต้องกลัวประมาณนี้ครับอันนี้จะเป็นห้องรับแขกนะฮะผมสร้างนิดนึงนะผมไม่ต้องสร้างเยอะแล้วกันนะสร้างเยอะไปเดี๋ยวทุกคนเชียร์ผมหมดนะครับเดี๋ยวไม่มีใครเชียร์คือยากกว่าคุณปานะครับอะไรเงี้ยนะ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ย
ไอ้ แม่งไอ้มูเหมือนที่ทีเลยโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวสร้างต่อไปตรงนี้ครับผมแล้วก็ทำการปักไฟนะครับตรงนี้ตรงไฟตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงนี้อีกโดนหนึ่งโอเคประมาณนี้ครับทุกคนไฟหน้าบ้านเราประมาณนี้ไฟบ้านเราชั้นแรกไฟหน้าบ้านด้วยนี่ประมาณนี้เสานี้ครับเสานี้แล้วก็เสานี้เสานี้เสาเสานี้ไม่ไหวเสาหน้าแล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้
โอเคไปนอนเลยเหรอ
ไม่ใช่คนละเสาโอเคต่อไปห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำเดี๋ยวผมขออนุญาตตกแต่งแบบลับๆแล้วกันทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเจอที่ตอนที่เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเสร็จเลยในบ้านแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าบ้านใครจะสวยสุดนั่นเองนะครับทุกคนพร้อมไหมยังไป
ว้าว
เอาแล้วไปกัน
กันทุกคนครับบ้านของพวกเราทั้งสองสามคนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวู้ฮู้ โอเคมาเรามาดูในบ้านเลยตัวผมก็เป็นบ้านแรกก็เป็นบ้านของผมเองนะครับทุกคนก็บ้านผมก็ประมาณนี้นะครับจะออกสไตล์แบบ modern หลังใหญ่เดี๋ยวครับเป็นไรจมน้ำอ่ะฮะ อืมอืมครับดูเลยเดี๋ยวดูบ้านผมวันนี้ทุกคนเห็นไหมใหญ่เปล่าดูดิโคตรใหญ่อะครับมันก็ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ แต่คุณยังแต่มีคนใหญ่กว่านี้
เอ้ยไม่ไม่ไม่แล้วไม่น่า spoil เดี๋ยวเราดูก่อนนี่ครับก็นะครับเรามีรีวิวเดี๋ยวนะครับผมก็ข้างหน้าจะเป็นแบบน้ำเอ่อจะเป็นบ่อน้ำนะครับหรือว่าเป็นสระว่ายน้ำนี่นะครับมันจะมีแบบทางขึ้นทั้งหมดสองทางนะเลยขึ้นทางซ้ายแล้วกันนะครับโอเคตามมานี่ทุกคนไปดึงก่อนเลยดึงดึงเข้ามาครับ
ใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมครับ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาอะไรเข้ามาครับเข้ามาครับนี่ครับก็จะเป็นเอ่อตรงนี้จะเป็นตู้ปลานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับจะไว้ทำครัวตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถนั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลยครับผมกินลมชมวิวกินเอ่อมองอะไรวะเนี่ยบอกยากแล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะโอเคนะครับ
อย่า
แล้วก็นี่ครับฝั่งตรงมาข้างล่างของเราตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยผมภูมิใจนำเสนอมากเลยเพราะมันสวยนะดูข้างล่างครับผมประมาณนี้ครับ นี่ห้องน้ำห้องน้ำนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำอันนี้จะเป็นแบบที่อ่าที่อาบน้ำนะครับทุกคนเป็นประมาณนี้เลยนะที่อาบน้ำก็แบบ
น้ำไม่มีอ่ะที่บ้านอ่ะ
มาแล้ว
ประมาณนี้นะครับ
อ่า
นี่มีฝักบัวด้วยใช่แล้วก็นี้จะมีที่แบบ โอ้ประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเครื่องซักผ้าด้วยครับเป็นไงนี่ตู้ใส่ของตู้ใส่ผ้าแล้วก็เครื่องซักผ้าประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยห้องน้ำใหญ่มากเลยนะเอาจริงเลยโอเคป่ะแล้วดูชั้นสองกันเลยทุกคนครับชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่ห้องนอนผมก็จะมีหลายอย่างนะครับผมจะมีเครื่องเล่นดนตรีนะครับก็จะมีเตียงนอนจะมีโคมไฟจะมีแบบหน้าระเบียงนะครับผมเฮ้ยหน้าเป็นระเบียงวิวสวยมากเลยนะจริงเลยดูดิดูดิวิวสวยมากทุกคนดูเห็นไหม
เอาอะไรอย่างงี้ด้วย
เอาเฮ้ย <laughs> หน้าทีเดียวกันเฉยเลยนี่ผมก็ก็จะเยอะหน่อยนะทุกคนประมาณนี้นะก็จะมีคอมตรงนี้ด้วยนะครับเอาไว้เล่นคอมตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้เลยคอม
เฮ้ย เนี่ย
นี่จะมีคอมมันจะมีแบบเครื่องเล่นดนตรีนะฮะตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตะระตุ้งแช่ประมาณนี้เ
เอา
แย่
ออแล้วก็จะมีเตียงนอนประมาณนี้โอเคประมาณนี้ครับสำหรับบ้านผมนะก็ใครเชียร์บ้านพี่แซมอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ให้คะแนนด้วยแล้วกันนะครับต่อไปบ้านป่าฮะโอ้ชิต
ครับ ผมเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมผมจะบอกเป็นบ้านที่ใหญ่กว่า
โอ้ยสร้างอะไรใหญ่ขนาดเนี้ย
อ๋อ
โคตรใหญ่อะทุกคนดูดิ
บ้านพวกโอลิมปิกเลยอะ
เอาแชมป์ไปเถอะเอาแชมป์ไปเถอะไหนมารีวิวดิ
ยอมละยอมยอมละ
รีวิวรีวิว
เข้าไปข้างในบ้ นะคะ
มีอะไรฮะพูดดังหน่อย
ไหนไหนยังไงมันเป็นยัง
มีอะไรฮะ
ตูต้อนรับก็มาค่ะเชิญทางนี้เลย
ไง โอ้มืด
โอ้โห
โอเค
มืดมืดหักคะแนนหักคะแนนมืดมืด
โอ้โหลงได้แบบ
อ้าว โอเคต่อมานะคะก็จะเป็นห้องเล่นนะคะประมาณนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้อง
โอ้โหใหญ่มากอ่ะ ห้องครัวโอ้เฮ้ยตัวบาร์ในกอพี่ไหมเนี่ย
เออ
ที่แหละ
เออ
ตั้งนานและใช่
งงนะแล้วก็นี่โอ้โหห้องเครื่องครัวโคตรพร้อมแค่เลยดิโคตร modern อ่ะ
ดีแบบเมื่อนี่คือเขาแบบพารักหมุนนะฟืบ
ใช่เอ้ยโอ้บันไดเป็นบันไดไต่ราว
โอ้ไม่ขึ้นมาใช้ลิฟต์เลย
เออไม่ใช่ลิฟต์อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันจะอะไรนักหนาฮะ
เออต่อไป ต่อไปอะไรต่อไปอะไรต่อไปอะไร
เปิดมานะคะก็ชมวิว
ระเบียงตัวเข้าตายแม่งเลย
ไม่รู้แม่แม่
อะไรต่อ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 
โอเคก็กะว่าจะทำเชื่อมเป็นสระว่ายน้ำหรือทำห้องน้ำนะแต่ไม่มีเวลา
นี่ไง ยากอะไรทุกจกไงเออ
ไม่มีเวลาไง
อ่าก็เสร็จแล้วนี่
โอเคโอเคแล้วก็มาค่ะ
ต่อไปครับ พูดดังหน่อยครับพูดดังหน่อยฮะคนดูไม่ยินนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน
เฮ้ยใหญ่เกินดังเกิน
ประมาณนี้เลย
ห้องนอนห้องนอนหรูนะไอ้โซฟาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ก๊อปค่ะซึ่งก็ตามนี้เลยค่ะ
ฉันนี่สวยฉันนี่สวยจริงเลย
ไม่มีกระจกเลยไม่
นะ
กระจกไม่มีเงาไม่ได้ไม่ได้หักคะแนน
โอ้
เอ้
กระจกปลอม
ย
โอเคหมดแล้วหมดยังมา
อะไรเนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ
เอ้ยเอาแล้ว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 สระว่ายน้ำมาเที่ยวไงวะเนี่ยถ้าอ้าวถ้าไม่มีกระจกก็เที่ยวไม่ได้ดิ
เชื่อไม่ได้น้องทำไม่ทัน
อ่ะ อ่ะเนี่ยเนี่ยแค่นี้เออก็เนี่ย
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
บ้าน
เคลียร์แล้วทุกคนโอเคนะครับโอเคบ้านเคลียร์ก็เอาพี่พี่ปาประมาณนี้ก็อย่าลืมให้คะแนนทั้งหมดเต็มสิบให้ปาสักห้าคะแนนก็พอนะทุกคนโอเคต่อไปบ้านคิวยานะครับ
เออโหเล่า
หยอกเลยหยอกเลย
นี่นี่นี่
บ้านปาใหญ่โคตรใหญ่อะแต่ข้างในข้างในปาก็เล็กน่าจริงเลย
อย่าที่ผมจะพูดสู้เลยนี่
เอ้ยไหนเฮ้ยปาเฮียบันไดแต่ละเอ้ยบันไดแต่เราอย่างนี้ดิดิไม่รู้ว่า
เฮ้ยมัน
เออ
อ้าว
ได้แต่เราใช่ไหม
เออ บันไดบันไดใช่คือบันไดเฮียมันมี
ไม่ได้เหรอ
ก็จะสวยแต่สวย
มันมีมันมีรั้วนะมันไม่เอารั้วมาเนี่ยเนี่ย
ไม่แต่แบบนี้สวยกว่า
ผมเห็น ใช่ผมเห็นผมเห็นไม่สวยมากเลย
อ๋อเหรอ โอเคอ่านอ่านต่อไปครับต่อไปอะไรฮะ
นี่นี่นี่ห้องนี่ห้องแรกเลย
เฮ้ยตู้โคตรเก่าเลยแต่บ้าน modern
เฮ้ยแต่คุณเคยทำบ้านมาสวยมาก
เฮ้ย เออว่ะสวยกันเดิมนะมาเนอะ
ไง
ใช่
เออรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นนะครับแบบว่าเอ้ยหมอแล้วที่สร้างโคตรนานแต่ละคน เออสวยขึ้นนะต่อไปอะไรครับต่อไปห้องนอนห้องนอนเตียงอย่างโบราณเลย
ตัวส ลับตัว นี่มันเขาเรียกว่าโมสไตล์โมแบบไอสตรีทอะไรเงี้ย
อ่าผมเพิ่มให้อ่ะเนี่ยสวยเดิมอีกอ่ะ
เฮ้ยหูเออว่ะ
เก่าเดิมอีกนะจริงเลยก็มีแล้วก็มีเปียโนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวก็เออซื้อสวยกับเก่านะเอาจริงนะมีชั้นเดียวเหรอ
แล้วก็นี่ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
ห้องน้ำไปไหนอ๋อตรงนี้เหรอนี่ไงเฮ้ยห้องน้ำก็โอเคนะเอ้ยสวยเก่าอีกได้ป่ะเนาะ
สวยเก่าเยอะเลย
เออว่ะเออทุกคนครับผมว่าผมว่าผมให้คะแนนเคลียร์เพิ่มหนึ่งคะแนนนะเพราะว่าเนื้อสวยเดิม
คะแนนพัฒนา
เออพัฒนาโอเคครับทุกคนก็อยู่ในเชียร์บ้านใครนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านใครนะจะโดนสึนามิคนเล่นเองนะครับโอเคครับทุกคนครับเมื่อกี้ผมลืมอัดคลิปนะครับสึนามิมันมาเฉยเลยทุกคนนะมันมาไม่รู้ตัวนะ
มาแล้วบ้านคุณ
เอ้ยบ้านผมมา
ใช่
บ้านผมหายทุกคนสึนามิมันมาไวมากเอ้ยเดี๋ยวผมลืมไปบ้านผมกระจกมันไม่ได้วางครบนี่หว่าไม่นะ อย่าบอกนะว่าน้ำมันเข้าบ้านมาแล้ว
ตาเข้าไปแล้ว
ใช่จะไปไหน
อยู่แบบ คืออยู่ผมผมกำลังแบบผมกำลังแบบย่อคลิปอยู่ผมกำลังเช็คคลิปอยู่ว่าคลิปโอเคไหม
อ่าแซมบ้านคุณพังแล้ว
อยู่สึนามิมาเฉย คือสึนามิมันมาเฉยเลยใช่ไหมอยู่ผมกำลังแบบผมกำลังผมกำลังดูเช็คคลิปเลยว่าคลิปโอเคไหมอะทุกคนเฮ้ยแกว่าผมแม่งเต็มไปด้วยบล็อกทองหมดเลย
แซมล็อกตอนด้วย
ไม่น่าบ้านที่ฉันอุตส่าห์สร้างมานานทุกคนครับเสียดายไหมฮะใช่ครับเสียดายที่ผ่านเลยครับ แล้วบ้าปลาล่ะเฮ้ยบ้าปลาเฮ้ยดูดิครับทุกคนบ้าปลาเขาหลังใหญ่อะเฮ้ยบ้าปลานี่เกือบเท่าสึนามิเลยแค่ดูดิความยาวอะ
โอ้โหก็จริงนะ
อีกสักประมาณสักห้าหกบล็อกมั่งน่าประมาณสักหกประมาณสักสิบบล็อกอะน่าจะถึงสึนามิเลยดิใหญ่มากทุกคนแบบไม่โหลดเลยบ้าเสียล่ะ
โอ้ยว่าคุณแพ้ถูกไหม
บ้านผมกำลังจะ บ้านผมกำลังจะไป
เอาเหรอ อะไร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 
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ๋อโอเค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 เฮ้ยพวกคุณเออแปะกระจกกันแน่นจังวะผมลืมเลยอ่ะผมลืมเลยว่าแบบเอออะไรเงี้ย
แน่ แน่ใส่โค้ดใส่โค้ดไปเรียน
ประตูทำไมพี่
เฮ้ย
ใส่โค้ดแก
เฮ้ยเราเห็นได้ไงอ่ะเกียวยะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนเด็กเดี๋ยวโดนเด็กที่ไลฟ์ไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคครับทุกคนเฮ้ย
แก เอ้ยเอ้ยลาฟเอล
ไม่แต่พูดเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำมาเข้าไปได้ไงอ๋อตกใจ
ลาฟเอลทู
เฮ้ยแต่จริงๆบ้านเคียก็ก็ก็รอดนะปลอดภัยนะครับทุกคนกระจกคือโอเคเดี๋ยวบ้านแล้วบ้านปลาล่ะบ้านปลานี่ถึงถึงถึงข้างบนยังตกลงเพราะมันนานมากบ้านปลาเลยไปดูบ้านเคียก่อนนะครับทุกคนบ้านปลายังไม่ถึงเลยดูดิวะเฮ้ยเคียดูดิบ้านปลาตัวแล้วตัวแล้ว
แน่นอน ไม่ตัวห้าเรียบร้อยไม่รอดแน่ไม่รอด
มาเลยปลาปลาอ่างเสริมอ่างซื้ออ่างอ่างน้ำปลาตอนนี้มันกลายเป็นซึนามิแล้วล่ะแล้วบ้านฉันล่ะแล้วบ้านฉันล่ะดูบ้านผมก่อนเลยทุกคน
อุ้ยอุ้ยบ้านได้น้ำมาแล้ว
บ้านผมแม่งกลายเป็นบ้านมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วตู้คือปลาในตู้ตอนนี้ออกมาหมดแล้วมั้งเนี่ยเอายังอยู่อ่ะ ยังอยู่อ่ะ
เพราะมันจะอยู่ในบ้าน
ปลาทิพย์ปลาทิพย์เอ้ยทุกคนครับแล้วข้างในบ้านเราในห้องน้ำล่ะห้องน้ำรอดเว้ยเฮ้ยรอดรอดอยู่
รอเชียว
รอดอยู่นิดนึงนิดนึงนิดนึงรอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยตรงนี้รอดไงที่ชักโครกไงโอเคทุกคนครับ
ว่า
เฮ้ยใครใครมันขี้เป็นทองวะเนี่ยข้างในอ่ะ
อ๋อ ผมเองโทษครับผมพลาด
เอ้ยมันก็รอดอยู่นะบ้านผมอ่ะทุกคนทุกคนเดี๋ยวชั้นสองอ่ะชั้นสองรอดไหมชั้นสองจะรอดก็ได้ไม่รอดดิรู้สึกว่าชั้นสองผมลืมปิดกระจกนี่ใช่ครับไม่รอดหมดเลยครับทุกคน
ใช่ใช่
ไม่รอดเลยฮะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยรอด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 
ไหน
นี่ไงรอดแค่นั้น
โอเครอด
มันก็นอนได้อยู่นอนได้อยู่เอ้ยบ้าปลาล่ะตกลงมันมาเสร็จยังบ้าผมไม่รอดไม่แปลกหรอกครับผมลืมปิดกระจกผมแม่งลืมเลยสร้างสวยเกินเดี๋ยวเอ้ยบ้าปลาเขารอดเลยทุกคนดูดิ
กูแบบ
โอ้โห
โปเลย
สวยเกินนะทุกคนดูดิ
เพียงแค่เรา
เฮ้ยแต่ว่าหน้าระเบียง
รอด
หน้าระเบียงกับสระว่ายน้ำไม่รอดทุกคนครับห้องนอนรอดหมดเฮ้ยปลาปลาโอเคโอเคออกออกไปดูข้างนอกดีกว่า
เอาดู
ออกดูข้างนอกหน่อย อะไรออกไปดูข้างนอกเฮ้ยรอดเฮ้ยปลาจริงแล้วปลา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 ลองดูนะปลาลองดูนะดูดูมันมันรอดนะเอาจริงมันรอดนะเห็นปะมันรอดเว้ยเห็นไหมมันรอดปลาดูมันรอดจริงๆ
รอด
อ่ะอ่ะ
รอดจริง
ไม่มันรอดดูเห็นไหมมันรอดคือมองข้างหน้าปลามันใหญ่เกินเห็นไหมมันรอดนะอ่ะอ่ะรอรอดูรอดูรอดูเยอะ
เออว่ะ
เช็คบ้านเหรอวะ
อ๋อ
บังไว้บังไว้
เออ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยโอเคทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคพาราเฟลแล้วก็แค่คงใต้คลิปด้วยกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ข้างหน้าเนี่ยจะสร้างมันอ่าเป็นบล็อกอะไรเพื่อหนีจากซึนามิอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายเอ้ยทำไมข้างในใต้น้ำมันมันดูสว่างอย่างทุกคนบ๊ายบายครับ